อดเลยผมบอกเลยที่หนึ่งเพราะแดริวมาหนึ่งครั้งผมเก่งมาก
ที่หนึ่งเล่นเกมมาเหรอ
คือแดริว ใช่ครับ
<laughs>
<chuckles>
โอ้โห
เอาว่าผมมาว่ะ
แล้วแบบตะวันคล้อยแบบนี้มันจะเล่นยากเปล่าแบบเนี้ย
โอ้โห ดีพี่แบบเนี้ยสวยเอา GoPro มาถ่ายเลย
ภาพสวยว่างั้น
เดิน vlog กันดีกว่าเราไป vlog
ไปมอนเตกัน
เราไป vlog กันที่ไหนดี
เตนะโอเค
ไป vlog กันที่มอนเตนะครับคุณผู้ชม
มันเตนะ
มันกดตามเพื่อนไงนะอันนี้มันตามอยู่แล้วปะ
กด M แล้วก็ติ๊ก ส้มนะ
ค้างหยุดติดตามโอเค
เอาแล้วนะ
โอ้ยเฮีย
มีเหรอ
ข้างหน้าสองตี้
เลี้ยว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 
เลี้ยวขึ้น
โอ้โห
เอารถเอารถเอารถก่อนเอารถก่อน
โอ้โหเป็นฝูง
ผมดิฟลงมาละ ไป
คนมันเยอะมากเลยนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
เยอะจริงเยอะจริงเป็นชน
เออช่วงนี้คนลงเยอะจัง
การมานี่
เฮ้ยผมยังวิ่งไปเอารถได้อยู่
ผมอยากได้ปืนผมอยากได้ปืน
การเจอกันคอนโดเอ้ยโกดังนู้น
เอ คอนโดมิเนียม
เออ นี่ไปแล้ว
เอาว่าผมได้นี่ละ ปืนเล็กปืนเล็ก
เออพลย 11ใช่ไหม
อะไรวะ ปืนมินิปืนมินิอุ้ย
เออ นี่มีอะไรให้บ้างอ่ะ
เอาว่ะ ผมได้ ระเบิดแล้ว
ตรงนี้มันซ้อนที่ฟาร์มกันอ่ะ เอาพี่
กระจกแตก
ให้พี่ปานเก็บแล้วกันเดี๋ยวผมไปเอาบนบ้าน
เฮ้ย อยากได้เอามาใส่เออ
มันซ้อนที่ฟาร์มกัน มา
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลย เปิดประตูสิประตูมีให้เปิดปิดไว้ทำไม
แม่งไม่มีกระเป๋าบ้าไปแล้ว
เฮ้ยผมได้ยินคนสตาร์ทรถว่ะ อ๋อ ปาน
ตรงนี้มีอะไรพี่ปาน
ไปแล้วสวยเลย
กลางขึ้นมา เกลือเกลือ
แล้วผมจะขึ้นคันไหนดีโหสองคันมารับผมเลยผมเลือกไม่ถูก
มานี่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  มานี่ เกลือเกลือ
คันนู้น buggy ใช่ไหม
ใช่พี่
มานี่มานี่ลงนี่เลย
พี่เบนซ์มีรถนั่นน่ะ
มี
ไอ้
ไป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 ที่อื่นไปแถวนี้
ไป โอ้ยมีเสียงปืนดังอยู่นะเมื่อกี้
คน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 
ข้างบนน่ะเหรอ
แทบจะไม่มีบอทเลยอืม
คนเยอะว่ะ
สู้ยิงสู้ยิงสู้
ชนดิยิงทำไมเรา
อยู่ไหนก็ไม่รู้เราต้องยิงสู้เอ้ยเอาข้างถลายไปหน่อย
เออ
แล้วก็
บินบินบิน
ข้างข้าง เข้าไปเลย
ถ้าเราขยับไป ตรงโกดังตรงนั้นได้ปะ
เพราะว่าได้ก่อนแล้ว โอ้น่าดีใจมาก ต่อไปขอกระเป๋านะโอ้เจอเป๋าสามเลยนั่นแหละมันต้องข้ามขั้นอย่างนี้แหละอุ้ยโอ้โหนี่มันคู่อาวุธในตำนาน
มีกระเป๋าเหลือประการข้างบนนะ
เออ ไม่เห็นเลยพี่ เพราะว่าผมได้อาวุธในตำนานมาแล้ว
มาร์คสามมีคน
โอ้
โอ้นวลน้อง
แม่ทองพันช่าง
เออ
เย้ยอะไรวะเนี่ย
ให้ไวพจน์เพชรพืชน่า
ไปพื้นเพชรพัฒน์
น่า
เอา กระเป๋าไม่มีให้ตายเถอะยัง
น่ายังมีเป๋าสองเป๋าสอง
เฮ้ยเป็นไงบ้างสถานการณ์ตรงนั้นอะ
มีคน
พี่คอย
ขับรถตัดป่าเลยแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่เข้ามาดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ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 
สถานการณ์ตอนนี้ตึง
รถใครรถใครรถใครการ
รถผมรถผมรถผม
ไหนไหนผมไม่มีผมไม่มีเฮ้ยทำไมพี่หูดี
รถผมรถผม
ทำไมหูฟังผมแย่มากเลย ทุกคนครับผมเปิดเสียงเกมเบา
รถผมรถผมรถผม
ใช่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 
แต่นี้คนเพียบเลยนะคนล้อมหมดเลย
โอ้โห
ไอ้โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันนะครับ
เฮ้ยคนละงานละ
อ๋อโทษโทษโทษ
มันขับรถมาไล่ผมแล้วนะ
โอเครอรับรอรับรอรับ
เอ้ยผมเจอ
ให้ มาเลย
red dot red dot red dot red dot
ไหนไหนไหนใครจะเอาใครจะเอา
ผม
เอิร์ธมาให้ได้
พี่เบนซ์พี่เบนซ์
SKS SKS
SKS ผมมีแล้ว
red dot red dot red dot
SKS S SKS สองกระบอก
red dot red dot red dot
การมี ยัง snipe อ่ะการต้องถือ snipe ด้วยกระบอกหนึ่งนะ
เฮ้ยผมมี
มี snipe เหรอ
ใช่ใช่
red dot อยู่ไหนวะ
นี่ไงแดริวนี่ไง sniper
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs>
พี่ มันคือความฝันของมนุษย์โลกคนหนึ่งที่จะอุ๊ยเอาว่ะผมมีนี่ผมมีเขาเรียก
เฮ้ย ไอการมึงหยิบจุกไปได้ไง
มันเข้าโกดังไปแล้วนะ
เฮ้ยผมหยิบก่อนไงผมมาถึงก่อน
เย้
เออมันขึ้นเอส
มัน มีสองอันมันมีสองอันเดินดีๆเดินดีๆ
จุกกันเหรอ
มันขึ้น
มันไม่ใช่
อ๋อจุกจุกไม่รู้แต่
จุกน้ำปลา
red dot อะมีสองอัน
เลดดอกผมได้แล้ว
<chuckles>
ไอการมันแอบเอาจุกน้ำปลาผมไปอ่ะ
มันไอ้นี่มันไอ้นี่ ไม่เป๋าสามนี่ไงเอาเป๋าสามไปผมให้
โอ้โหถ้าบอกสามมาแล้วกู
อันนี้นี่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 
เอิร์ธที่ยิงอยู่เนี่ยคนใช่ป่ะเงียบก่อนนะ
ใช่พี่
เป๋าสามเป๋าสาม
เงียบก่อนนะ
เงียบก่อนเงียบก่อน
มันไล่ผมอยู่นะ
การยิงสินะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมีรถเหมือนมาจากข้างหลังอะ รถใคร
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว ไม่ใช่แล้วมอไซค์วิบากอะมาเลย
ใช่ผมปล่อย
ไอ้มอไซค์วิบากใช่ใช่ไอ้มอไซค์วิบากมันกำลังลิ่งลิ่งอะไรวะซิ่ง
ชอบเล่นเครื่องเหรอ
ลิ่งเฉย what the fuck
การแอบดีๆนะ
buggy มา buggy เอิร์ธป่ะ
ใช่ใช่
ผมกำลังไปรับเอิร์ธ
เอิร์ธ เอิร์ธไปตรงนั้นอีกแล้วเดี๋ยว กลับได้ป่ะน่ะ
ผม แป๊บนึงพี่ผมหากระสุนอยู่กระสุนหมด
มันมีตัวใกล้เข้าไปสองตัวแล้ว
สุดไร
โอเคพี่
ถอยได้ถอย
กำลังไปซุ่มให้
เดี๋ยวถอยออกมา เดี๋ยว
เอิร์ธออกมาหน้าถนนเลยพี่ไม่เห็นเอิร์ธเลย
เดี๋ยวถอยออกมาผมจะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอิร์ธ
ไม่งั้นผมจะเข้าไปตายแทนพี่นะ ผมจะแทงให้ผมจะยอมเสียสละว่ะ
มันเนตอยู่มันเนตอยู่
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
เอาเลย การหาที่กำบังด้วยโน่นมันอันนี้ละ
นั่นนั่นนั่น
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วหลังรถหลังรถ ยิงได้ปะ
ซิกแซกไว้ซิกแซกไว้ ยิงสะกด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 
มาข้ามไปแล้วเล่นเล่นสูง
เอ้ยมันขับรถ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 ยิงสะกดยิงสะกดยิงสะกด
ครับ
มอไซค์อ้อมเหรอ
บอกเลย
อ้อมอ้อมอ้อม
ใช่
มันมาแล้วมาแล้วมาทางเรา
รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่
ไปบ้านแตกบ้านแตกรวมบ้านแตก
ขึ้นมาแล้ว
เจอเจอเจอเงี้ยเจอ
สวยสวย
ตายไส้สัตว์
เจอ
ผมมาผมมาผมมาแล้วผมมาช่วยทุกคนผมบอกเลยว่ามอไซค์คันนี้ต้องเป็นของผมผมบอกเลย
เออเอาเหอะมึงอยากได้อะไรเอาไป
ท้ายเดียมาวางนะผมทิ้งแล้วนะ
โอ้โหไม่มีอะไรสนุก
โอเคแจ๋วใครมีจุกไหมมีจุกจุก
โอ้โหมาแล้วครับ เรียบร้อยเสียบก็ให้สวย กลับมาแล้วผม ชอบมากเลย
เพื่อนมันจะมานะ
เสียงรถมาเสียงรถมาเสียงรถมา
การเข้าบ้านแตกเข้าบ้านแตก
บ้านแตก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 แยกกันทางนรกโอเคผมมาผมมา
เข้าบ้านแตกเข้าบ้านแตก
แขกบ้านเต้าแขกบ้านเต้า
บ้านแตกแยก
บ้านเต้าบ้านเต้า ตอนสองตอนสองสวยๆเลย
ชิดชิดชิด
ไอ
ชิดแค่ไหน
้
พี่
พี่อุทานใช่ไหมชิดชิดชิดอะไรเงี้ย
ตรงนี้เลยมาร์ค3เลย
โอ้ชิด
2ตัวนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
save save นะ save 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 ได้
โอเคกด ESC แล้วกด
save
save
นี่อยู่ข้างนะเฝ้าข้างอยู่
ใครเดินใครเดิน
นิ่ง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 ได้นิ่งฟังเสียง โอเค
มันไปแล้ว
มีรถมาด้านบนด้านบน
ปลอดภัย ชิบหายแล้ว
โดนบีบสอง
25
โดนบีบสองด้านว่ะ ดูด้านนี้ให้
ใจเย็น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 นะใจเย็นนะ
เดี๋ยวดูด้านนี้ให้
สวยสวย
เคลียร์หมดเลย
มีกี่ตัว
เหมือนจะเห็นตัว
ผมเน่ไปแล้วผมเน่ไปแล้ว
โอ้ยมันอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยอยา
มันอยู่ไหนอะอยู่ในบ้านเหรอ
ชุบหน่อย
อยู่ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นการหยุดหยุดคาน เฮียระเบิดหรืออะไรวะเนี่ย
ผม เอาผมไปชุบหน่อย
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนมาร์กหน่อย
นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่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 
ไม่เห็นตัวเลย เห็นแล้ว
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ตรงนั้นตรงนั้นตรง นั้นตรงนั้นตรงนั้น
มันใช้ยางไงวะโอเคคลิกขวา
ระวังมันอ้อมหลังอะ
จะกดเลข4ทำไม คนละเกม
ระวังมันอ้อมหลัง
ชุบได้ไหมพี่เบนซ์
ได้
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
ผมลงไปแล้วพี่
เย้ยอะไรเนี่ย
คานลงคานลงคานลง มานี่มานี่มาหาพี่
เย้ยกูได้ยินกูว่าแล้วเชียว
โอ้
นิ่งไว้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 
โอ้ย